สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปแต่งหน้ากันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าลุคอะไรแต่ว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยมาอัปเดตการแต่งหน้าเลยเพราะว่าตั้งแต่ฟิล์มขายกิฟก็คือมัวแต่ขายแต่กิฟไงวันนี้ก็คือว่างแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากันแล้วคือตอนเนี้ยได้เครื่องสำอางมาใหม่เยอะมากทุกคนนี่กระเป๋าใบเดิมที่เพิ่มเติมของเยอะมากนี่ล่าสุดน้องนนนี่ส่งอันนี้มาให้เป็น lipstick นะคะเป็น blush on แบบแท่งเออก็ได้มาหนึ่งอันนะคะฟิล์มก็เดี๋ยวจะเอามาใช้ให้ดูด้วยละกันว่าสีอะสวยขนาดไหนมาอันนี้ก็คือลงพวกแบบว่าพื้นไปแล้วนะคะเช่น cushion แป้งอะไรเงี้ยกันแดดก็คือลงไปแล้ววันนี้ลง primer ไปด้วยอ่าเดี๋ยวเราจะมาลงคิ้วตาแก้มปากให้ดูในคลิปนี้กันแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเบิกตัวอาอ้าวของเบิกตัวอยู่ไหนนี่นี่นี่โวซโดทุกคนวันนี้เราจะมาติดขนตากันอ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาติดขนตาให้มันเป็นอย่างสุดท้ายละกันอันนี้จะมาเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วของ ทู พี ฟิล์มใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะ Hot Cocoa มาจ้ะหลายคนถามเยอะมากคือฟิล์มอะอย่างที่บอกว่าแบบชอบแต่งหน้าและไลฟ์สดใช่ปะเออฟิล์มก็แบบแต่งหน้าไปแล้วคนก็ถามพิกัดของแต่ละอย่างเยอะมากแต่บางอย่างคือฟิล์มก็จะแบบบอกพวกของที่ใช้ใน YouTube แบบบ่อยมากและอาจจะได้ยินเสียงน้องแมวขู่กันเพราะว่ามีสมาชิกใหม่ <laughs> มีอีกแล้วอะเนี่ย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 ชีวิตเรามันแบบต้องหาอะไรทำโดยการหาน้องแมวมาเพิ่มแบบใดแล้วน้องแมวก็คือซนมากคือตอนนี้ฟิล์มมีจิ๋วกับเดซิ่งใช่ปะแล้วตอนนี้ก็คือมีดอบบี้ใครติดตาม ไอ จี ก็คือน่าจะเคยเห็นน้องแล้วตอนนี้คือน้องแบบกระโดดลงกล่องเข้าไปทำอะไร <laughs> โอ้ยมามามาเขียนคิ้วนะคะฟิล์มก็คือเขียนตามทรงคิ้วเลยแบบไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ยคิ้วปกติแบบเดิมแล้วคือช่วงนี้มีสิวไม่รู้ว่าบางคนแบบมองออกไหมมันมีรอยสิวอยู่ประมาณ สองสาม จุดแอะอ่ะ <laughs> ต้องหาของเล่นหรออะไรเนี่ยคิดว่าอะไรอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทาตากันนะคะช่วงนี้คือใช้ โอ ดี บี โอ ศูนย์สาม คือรู้สึกว่า โอ ดี บี โอ เป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำไมมันหลุดง่ายอย่างเงี้ยคือเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มเปิดให้ดูทุกคน <laughs> คือมันอย่างเงี้ยแล้วก็สีที่ฟิล์มมาใช้ก็คือจะเป็นสีชมพูอันกลางอันนี้นะคะเราจะลงเปลือกตานี่เลยลงแบบนี้ไม่ต้องแบบว่าชมพูแบบมากอ่ะก็คือลงไปเลยชืดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสีเดิมเมื่อกี้นะคะมาลงแบบขอบตาล่างก็จิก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 สีลงไปแล้วก็เปลือกตาล่างอืม ให้มันแบบว่าเป็นขอบตาสีประมาณเนี้ยทุกคนเห็นปะอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาใช้สีนี้ สีนี้นะคะ ออกส้มๆข้างๆ ก็จะใช้ตรงแบบกลางตา อ่ะสีส้ม มันออกแบบพีชๆส้มๆอ่ะ อ่ะเมื่อกี้ลงเข้มไปก็ใช้มือเลย อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้ glitter แล้วทุกคน glitter ที่ฟิล์มใช้ก็คือ ไม่สีนี้ก็สีนี้คือมันสีแบบใกล้เคียงกันมันไม่ได้แบบขนาดนั้นอะมันไม่ได้มีความต่างแต่ว่าถ้าดูจากการที่ใช้บ่อยๆก็คือจะใช้หลุมนี้ เราจะมาลงแค่แบบ กลางตา กลางตาแบบกลางตาจริงๆไม่ได้เกลี่ยเลย เนี่ยกลางตาแบบกลางตามากนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้สีน้ำตาลอันนี้ที่มีอยู่หลุมเดียวน้ำตาลนะคะจะมากรีดตรงนี้ใต้ตาเหมือนกันให้มันเข้มขึ้น อ่า แล้วก็ตรงหางตาด้วย ประมาณนี้ มาไวไปไวปะล่ะต่อไปก็คือขออวดได้ปะคือเพิ่งได้ อายไลเนอร์ของ Forte มาทุกคนเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามก็คือจะเป็นดำกับน้ำตาล นี่แท่งเขาจะเป็นสีฟ้าฟ้า Forte ของแบรนด์จีนแต่ว่าที่ฟิล์มว้าวก็คือเขาแบบ ปรับหัวได้เว้ยคือปรับหัวแบบองศาซ้ายขวาได้อะแบบเนี่ยเอียงซ้าย เอียงขวาคือฟิล์มอะลงใน TikTok ไปแล้ว เนี่ยมันแบบตามองศาเลยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาใช้อันนี้ให้ดูคือแค่อยากจะมาอวดทุกคนว่าแบบเออนวัตกรรม แต่ว่าจริงๆวันนี้เราจะมาใช้เป็นเป็นเป็น เอ้าอันที่ใช้ไปใส่แล้วนี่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  บี เอ็น บี นะคะสีน้ำตาลทุกคนมันน่าจะเป็นเบอร์สองหรือเปล่าเพราะว่าสีดำน่าจะเบอร์หนึ่งอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาใช้สีน้ำตาลคือเขียนกี่ทีก็คือสวย มาดูกันใกล้ๆ คือเส้นสวยมาก เนี่ย เฮ้ย สร้างเรื่อง เรียบร้อยทุกคนมันอาจจะดูแบบ ไม่ได้ขนาดนั้น <laughs> เออแต่ว่าเขียนให้มันดูมีอะไรเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาดัดขนตาหน่อยแต่ว่าฟิล์มจะติดขนตาหลังสุดอย่างที่บอกแต่ว่าดัดไว้ก่อน อ่ะ แล้วทุกคนก็ชอบถามว่าที่ดัดขนตาของอะไรเพราะแบบพอฟิล์มดัดอ่ะมันจะดูงอนมากทุกคนดูถ้าเทียบข้างที่ดัดกับไม่ดัดเห็นปะ แต่ว่าที่ดัดมันก็คือทั่วไปเลยแต่ว่าฟิล์มอะใช้ อี ทู ดี ไม่รู้ว่าไปมี อี ทู ดี ตอนไหนเหมือนกัน คือฟิล์มแบบมีหลายแบรนด์มาก โฟร์ ยู ทู อะไรอย่างงี้ก็มี แต่ไปไหนเราก็ไม่รู้ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเขียนใต้ตาด้วย อันนี้ คือได้จาก TikTok ทุกคน มันเป็น feel แบบ glitter กลิตใจใดๆอ่าหัวตาหน่อย แล้วก็ตรงนี้นิดนึง แบบใด แล้วก็ยังไม่หมดยังไม่หมด ไอฟอเต้เมื่อกี้ เดี๋ยวจะใช้เบอร์ศูนย์สามที่เป็นสีน้ำตาล เขียนเส้นเล็กๆตรงใต้ตานะคะ เป็น feel แบบ dolly eye คือด้วยความที่มันเป็นน้ำตาลอ่อน มันก็จะเขียนแล้วดูแบบธรรมชาติเนี่ย อืม <laughs> วิก็น่ารักอยู่นะเนี่ย ต่อไปต่อไป อยากจะมาให้ให้ดูสีที่ฟิล์มได้มาของน้องโนนี่ก็คือจะเป็น stick ใช่ปะเนี่ยน้องก็จะเป็นแท่งฟิล์มได้ศูนย์สองมาเว้ย คือมันก็จะมีความแบบเนื้อแบบออกมาอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเบนให้ดูสีละกัน แต่จริงๆคือเดี๋ยวฟิล์มอ่ะจะลงคลิปให้ดูใน TikTok คือถ่ายไว้แล้วแหละ เหลือแค่พากย์เสียง แล้วแบบยังไม่ได้ลงสักที เนี่ยน้องจะมีความสีส้มแบบส้มศูนย์สองอะสีอะไรนะ ฟตตี้ฟิตตี้อะไรสักอย่าง จำชื่อสีน้องไม่ได้ เออศูนย์สอง นี่เลยฟรุตตี้เหรอ อ่าแต่ว่าวันนี้คือจะมาใช้อันเนี้ยในการลงแก้ม ก็คือเดี๋ยวฟิล์มใช้นิ้วละกัน เดี๋ยวจะมาใช้สีอ่อน อันนี้ก่อนลงหน้าแก้มคือคล้ายๆแบบของพี่สาวจีนที่เขาใช้อะไรนะ ที่มันเป็นตลับสีเขียวๆอ่ะ คือฟิล์มอ่ะได้มาแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ถึงของยังไม่ถึง อ่ะเราก็จะมาลงช่วงหน้าแก้มตรงนี้ก่อน ปรับสีก่อนหน้าแก้ม เนี่ยจะมาลงช่วงตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะมีความแบบสีขึ้นมานิดนึง อ่า ลงอะเนี่ย ทีโซน มันเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้สีส้ม ส้มนี้ ส้มในจุดที่แบบด้านข้าง อืม แมวเด็กร้อง อืม เอาร้องอีกแล้ว นี่ จะใช้แค่สองสีตรงนี้นะคะทุกคนมา อีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม เห็นปะดูความแบบสีมันก็จะแบบ ไม่เหมือนเราลงสีเดียวไง อ่ะ จริงๆถามว่า blush on มันทาได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ blush on อายแชโดว์อ่ะ มันก็ทาได้นะทุกคน เพราะไงมันก็มีสีแล้วแบบ pigment มันก็ดีมากขนาดมันติดตาขนาดเนี้ย แก้มจะขนาดไหนเนี่ยก็คิดเอา ก็เนี่ยแหละคือสีที่ได้ อืม แล้วแมวเดินไปมาเวอร์ อ่ะ แก้มก็คือจะมีความแบบสองสีอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะมาใช้เป็น ตัวนี้ เพราะว่าอันนี้คือซื้อตลับใหม่มาแล้วจ้าฟิล์มใช้ พี เค ศูนย์ศูนย์สอง ตลับหนึ่งประมาณสองร้อยหกสิบกว่าบาท แต่ขอใช้ตลับเก่าก่อน มาสีชมพู เราก็จะแบบ จิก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  แล้วก็ลงแบบตรงเนี้ย ลงแบบตรงเนี้ย ไม่ให้เลยแบบปีกจมูกนะ เฮ้ย อืม น้องร้องใหญ่ อ่ะ ขอลงแบบจมูกนิดนึง เออ เข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยัง อ่า แล้วก็ได้ลิป ที่มาจาก อันเนี้ยเดี๋ยวจะมาตบที่หลังของชามิดที่มาจากเซเว่นที่มันเป็นจุ่มอันเนี้ยแหละ แต่นี้ฟิล์มเอามาเปลี่ยนหัวใส่กับอันอื่น อ่ะ หาลิปก่อนลิป น้องลิปอยู่ไหน อยู่นี่ อืม ก็จะมาใช้กับ บี เอ็น บี นะคะ ฟิล์มใช้เบอร์ ศูนย์สาม จริงๆมี ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ อ่ะ ปากเราควรยังไงอะ ก็ลง บี เอ็น บี ไปเลย แล้วก็เอาชามิสเคลือบ แล้วกัน อืม อืม มา เอาน้องแมว ดาบี้มาเนี่ย เอา น้องซนมาก อ่ะ โห ความแบบเจิน เจอ ใดๆ อ่ะ เอาเครื่องสำอางลง เดี๋ยวเราจะมาใช้ อันนี้กัน นี่เลยตัวหลัก Versado อันนี้เป็นตลับใหม่แล้วนะทุกคน ก็คือเป็นแพ็กเกจใหม่ ฟิล์มเอามาเป็นเบอร์สิบเอ็ด Gem Black แล้วน้องเดินเข้าไปไหนแล้ว เขาจะมีสองอันนี้มาให้ แต่ว่าฟิล์มจะใช้อันนี้หลอดเล็ก ก็คือจะเป็นเหมือน feel แบบให้มันติดทนขึ้น ปัดไปที่ขนตาทั้งสองข้าง อ่ะ เบิกตัวแมวจิ๋ว เข้าปากมือเลอะ เลอะเลย คอนเทนต์ปะ มือน้องจะหายไหม เออเออเออไปไปไป อ่ะทุกคน อันนี้จะเป็นขนตาที่ฟิล์มเลือกใช้นะ น้องเป็นอย่างนี้ อืม ตลับใหม่คือโชว์ง่ายมากเพราะว่ามันมีที่บังไม่ให้หล่นลงมา เดี๋ยวจะมาใส่ข้างหนึ่งให้ดูก่อนก็คือข้างนี้ ก็คือเอาบนล่างออกจากกัน คือน้องอยู่ได้แบบ ประมาณแบบหกเดือนถึงหนึ่งปีเลย พวกแบบแม่เหล็กที่เขาติดอะไรเงี้ย คือมันทนอยู่นะ ในราคาขนาดนี้ฟิล์มรู้สึกว่า ถ้าแบบคนแต่งหน้าทุกวันมันก็ใช้ได้ทุกวันจริงๆนะ ฟิล์มก็เลยรู้สึกว่าแบบมันควรมี คืออันนี้เป็นคู่ที่สองของฟิล์มทุกคน น้องร้องอะไร มาจ้ามาดูกัน สร้างเรื่องเวอร์ อ่ะให้ดู จะเห็นปะ เห็นความแบบเรียงช่อปะ เนี่ย แล้วความอีกข้างก็คือจืดชืดไปเลย คือเนี้ยมันจะเป็น feel แบบธรรมชาติเหมือนจัดช่อเอง แต่ความเป็นจริงคือจัดไม่ได้อย่างนี้นะ เพราะว่าลองแล้วเละมาก เราก็เลยต้องพึ่งขนตา อืม น้องก็ร้องจัง เนี่ยเลี้ยงแมวหลายตัวก็จะประมาณเนี้ย ชึบ อัพกับดาวก็ใส่ลงไป มาจ้ะ อีกข้าง โอ้โห เป๊ะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน finish look เดี๋ยวเราจะมาเปิดผมทำผมกันหน่อยไหม หรือว่าไม่ต้องทำแล้ว อ่ะ คือ คืออะไรอะคุณพี่ พร้อมที่จะแบบถือกระเป๋าไปเดินสยาม คือเดี๋ยวนี้แบบ ก็ต้องแต่งหน้ากันอย่างนี้ปะ ก็ไม่รู้ว่าแตกต่างจากเดิมที่แบบเคยแต่งไหม แต่ฟิล์มรู้สึกว่า มันก็โอเค นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่คอนแทคตาดูโตมาก ดูดิ เฮ้ย คืออะไรเนี่ย เนี่ยแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็คือมันแต่งหน้าแบบลุคชิลๆแต่งอยู่ห้องอยู่บ้านอยู่ไหนก็แต่งได้ <laughs> นี่เลยนะคะ แต่งแบบ ง่ายๆ ประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าไงแต่ว่าเครื่องสำอางที่ฟิล์มใช้อะมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะ มันหาได้ตามแบบ EVEANDBOY Beautrium Watsons อะไรเงี้ย คือเพื่อนๆก็สามารถแต่งตามกันได้ เออ ถ้าใครชอบลุคนี้หรือว่าอยากให้ฟิล์มมาแต่งหน้าแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ก็คือได้ออกมาเป็นลุคนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเลี้ยงน้องแมวก่อน บ๊ายบาย